คลิปนี้ครับมาจัดอันดับความคุ้มนะครับ แลกนักเตะนะครับ RAGNAROK นะครับ week สอง นะครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับตัวลงบลองนะครับตัวนี้ คุ้มมากครับ แน่นอนครับ ความเร็วดีครับแย่งบอลดีมากนะครับรูปร่างดีครับ พลังงานห้าดาว work rate ดีครับ ถึงแม้พลังแฝงไม่มีอ่ะแต่ว่า เอ ไอ ดีมากนะครับเก่งครับตัวนี้ผมใช้หนึ่งร้อยเจ็ดอยู่เลย ถ้าเกิดว่าแต้มถึง อาจจะพิจารณาแลกนะครับขอเราดูครบทุกตัวก่อนนะครับ พันสองร้อยสิบแต้มนะครับ ต่อไป โคพาเมอร์นะครับ ตัวนี้ให้คุ้มละกันนะครับ หนึ่งพัน แต้ม อืมเท้าเป็นห้าสี่นะครับเท้าหลักเท้าซ้าย พลังงานสี่ดาวครึ่งความเร็วก็โอเคครับยิงคมทรงดีเลี้ยงคล่อง นะครับ พลังแฝงโอเคครับแต่ว่า เก็บอีกสองร้อยสิบไปเอาเซอร์บอบบี้ดีกว่าส่วนตัวผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่า ตัวเล็ก meta นะครับแล้วก็เท้าห้าห้าด้วย นะ ต่อไปครับ ยาชินครับ ตัวนี้เฉยๆครับ ตัวเล็กไปนิดนึงนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะครับ พลังแฝงเป็นต่อยบอลด้วยไม่ใช่ขว้างไกลด้วยนะครับ ถ้ามีดอนอยู่แล้วมีวันเดอร์ซามีอะไรก็ไม่ต้องเปลี่ยนครับ ต่อไปครับ กาลินชานะครับ ปีกขวาเท้าขวาอีกแล้วนะครับ ก็คุ้มครับ เร็วดีครับ โอ้โคตรเร็วเลยแหละ ยิงดีทรงดีคล่องนะครับตัวเล็กเมตานะครับพลังงานสี่ดาวครึ่งด้วย แต่เท้าหลักมันดันเป็นเท้าขวาไงส่วนตัวผมก็เลยไม่ค่อยใช้นะครับ ต้องเป็นเท้าหลักเท้าซ้ายหรือไม่ก็ห้าห้าอย่างเดียวนะครับถึงจะใช้ แต่ถ้าใครชอบแนวนี้ก็ จัดไปครับ หนึ่งพัน แต้ม ต่อไป กริสมันนะครับให้คุ้มมากครับ หกร้อยสิบแต้มนะครับ ตัวเล็กเมตานะครับเท้าห้าสี่ นะครับ พลังงานสี่ดาวครึ่งอืม stat ดีหมดนะครับยิงคมทรงดีคล่องนะครับ พลังแฝงครบ work rate ดีครับ ใช้แต้มน้อยไงประเด็นอะโคเมอร์มันใช้เยอะนะครับมันเพิ่มอีกหน่อยไป เซอร์บอบบี้ได้นะครับตัวนี้มันแค่หกร้อยห้าสิบเอง ต่อไปครับมาเชลาโน่ครับตัวนี้ให้คุ้มมากครับ ห้าร้อยแต้มเองนะครับ กับกลางรับที่ความเร็วดี แย่งบอลดีนะครับ ส่งดีนะครับ พลังงานสี่ดาวครึ่งนะครับ work rate ต่ำสูง work rate โคตรดีนะครับมีพลังแฝง tackle นะครับมีส่งไกล ครบนะครับตัวนี้คุ้มมากครับ ให้คุ้มนี่เลยนะครับ ห้าร้อยแต้ม ต่อไป คาวาคาวครับ ตัวนี้อืม คุ้มมากนะครับแปดร้อยแต้มความเร็วดีครับ เกมรับโอเคครับ ส่งบอลดีครับเปิดบอลดีครับ ต่อไป โฟเลอร์นะครับให้ คุ้มมากแล้วกันนะครับ ความเร็วดีนะครับ อืม ยิงคมครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ พลังงานห้าดาว เท้าสี่ห้านะครับ รับได้ครับ ไม่ไม่แย่นะครับ ถ้าห้าห้าจะเยี่ยมเลยนะครับ อืม วอลเลย์ดีครับ มีพลังแฝงมงด้วยนะครับ ต่อไป มานี่ มานี่ให้คุ้มครับ สี่ร้อยห้าสิบแต้ม นี่ครับ มันเป็นสี่ดาวนะครับ สี่ดาวมันหมดไวจริงนะ ขนาดสี่ดาวครึ่งยังหมดไวเลยนะครับ ความเร็วดีครับ ยิงคม ส่งดี คล่อง นะครับ ติดนิดเดียวคือสี่ดาวนี่แหละนะครับ กับเท้าสี่ห้า นะ ต่อไปครับ บูสเกตครับ ให้เฉยๆนะครับ มันเป็นกลางรับนะครับ พลังงานสี่ดาวนะ ความเร็วก็โอเคครับ ไม่ดีไม่แย่นะครับ แต่เกมค่าเกมรับอะน้อยไปหน่อยนะครับ มันเป็นกลางรับ แต่ว่าไปเด่นค่าทรงบอลแทนนะครับ เป็นกลางรับสายจ่ายแล้วกันนะครับ น่าจะแนวเปียโรนะครับ แต่กลางรับส่วนตัวผมต้องให้เกมรับมาก่อนนะครับ ค่าเกมรับต้องเด่นมาก่อน นะ ต่อไปชิลูครับ ไม่คุ้มอยู่แล้วครับ แพทนี้ตัวใหญ่เทอะทะช้านะครับ พลังงานสี่ดาวเท้าห้าสาม อืม ไม่คุ้มครับ เก็บแต้มไว้ ต่อไปครับ นาโชเฟอร์นันเดสนะครับ ให้ ไม่คุ้มเหมือนกันครับ ตัวเล็กนะครับ ช้านะครับ ปกติตัวเล็กมันต้องเร็วไง อันนี้ตัวเล็กด้วย ช้าด้วยนะครับ พลังงานสี่ดาว นะ ต่อไป เข้าเตสนะครับ ให้ อ่ะ ให้คุ้มนะครับ สองร้อยแต้ม ตัวนี้นะครับ ช้ากว่านาโชเมื่อกี้หน่อยหนึ่งนะ แต่ว่าส่วนสูงต่างกันเยอะครับ ตัวนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับ ตัวหนานะครับ แข็งนะครับ ยังดี มีพลังแฝง tackle นะครับ ใช้แต้มน้อยกว่าร้อยแต้มด้วยนะครับ ถือว่าคุ้มกว่าครับตัวนี้ แต่จะช้าหน่อยนะ ตัวมันใหญ่นะครับ ต้องคุมดีๆหน่อย เอาไว้ดักอย่างเดียวนะครับ ต่อไปครับ เฮนเดอร์สันครับ ไม่คุ้มครับ ซี เอ็ม สามดาว เท้าสามห้านะครับ อืม ช้าครับ ตัวนี้ ความว่องไวน้อยด้วยไปสิบเจ็ดนะครับ ไปเด่นเกมรับซะแล้วนะครับ แต่เป็น ซี เอ็ม นะครับ ต่อไปครับ มูนิเยนะครับ ตัวนี้ให้ เฉยๆนะครับ อืม แอบช้านะครับ ช้าเลยแหละ แบ็ค วิ่งร้อยสี่ แต่ว่าได้ส่วนสูง มันน่าจะไปเล่น ซี บี เนาะเกมรับเด่นมากนะครับ เกมลุกเฉยๆนะครับ เปิดบอลก็เฉยๆครับ มันไม่เหมาะจะเป็นแบ็คอะ <laughs> ไม่คุ้มแล้วกันนะครับ สองร้อยแต้ม ต่อไปสุดท้ายครับ ซาเดสนะครับ ไม่คุ้มอยู่แล้วครับ พลังงานสี่ดาว skill สามดาวนะครับ เท้าห้าห้านะครับ อืม ก็อยู่ความเร็วดีครับยิงคมครับ อืมให้เฉยๆได้อยู่นะ แต่มันสามดาวนะครับ ต้องแบบไม่ค่อยเล่น skill เท่าไหร่ ส่งบอลก็ไม่ได้ดีนะครับ ก็คือเน้นกระชากไปยิงครับ อืม เน้นกระชากไปยิงเดียวนะครับ สี่ดาวหมดไวหน่อยนะ สองสามร้อยแต้ม กลับมาไม่คุ้มแล้วกันนะครับ เก็บแต้มมาดีกว่า เผื่อได้ตัวที่ดีกว่านะครับบิ๊กหน้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เหมือนเดิมนะครับใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ